พูดทำอะไรครับ
ก็ดูเขาดูขั้นตอน
สามเส้นค่ะลูก ค่ะ
สามเส้นต่ออะไรเจ้า
หกสิบบาทเจ้า
หกสิบบาท
หกสิบบาท หลบไป พอดูนี่หน่อย อ่ะอันนี้ก็ต้องไปเผาผมกำกะ อ๋อเผาสองรอบเลย เขา เครื่องขึ้นแรงนะ เจียเสร็จแล้วทุบครับ งั้นเคี้ยวไม่ขาดน้ำเหนียวฮะ เอา เอาน้ำจิ้มราดเลยนะ ราดไปเลยครับเดี๋ยวไปชิมในรถนะ
มีตังค์
ฮะ
มีตังค์ไม่เยอะ เอาละนะคะ
ครับราดราดไปเลยครับ
จะไปชิมในรถแล้ว
คุณสาทนไม่ไหวครับจะชิมในรถก่อน มาแล้ว หนังควายจีนะครับ ราดน้ำจิ้มมาเรียบร้อยเลยฮะ ชิมกันในรถนี่แหละฮะ โอ้คนเยอะเลยนะฮะ เต็มร้านเลย ขอหนึ่งชิ้นครับ อือหือ คุณนุชอร่อยไหมครับ
อร่อย
ร้านของเขา อยู่ก่อนด่านกิ่วทับยั้งนะฮะ หนังควายจี่ ป้ารัตน์บ่อทองนะครับ กิ่วทับยั้งอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะ
ขณะนี้กำลังขับรถไป บ้านนะคะ นี่คือบรรยากาศ มีแสงแดดโผล่ด้วย